ปั่นมากี่วันอ่ะปั่นมากี่วัน
ปั่นมาทั้งหมด ประมาณหกเจ็ดครั้ง
<laughs> เออเราก็พาน้องเขามาทรมานนะ <laughs> เราก็คิดว่าเขาปั่นมานานแล้วไง เออ
ปั่นมาหกเจ็ดครั้ง เดี๋ยว
โอ้ โอเคเพิ่งเริ่มต้นได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ
หนูไม่เคยปั่นเนินเลย
ใช่ป่ะอ่าโอเคฝึกไว้
ยังไม่ชนเดือนเลยอ่ะ
ซื้อจักรยานวันที่หก
ใช่
โอ้โห สู้ไปซื้อมาละ
นั่นน่ะสิ
อืม อันนี้ปั่นเป็นครั้งที่เจ็ดครับก็มากับเราได้ก็ถือว่าเก่งแล้วฮะ ซื้อจักรยานแล้วเลิกยากครับมันจะติด
ติดหนี้บัตรอะพี่
<laughs> ใช่ต้องให้คุ้ม เออ เข้าหน้าหนาวแล้วแดดไม่แรงเท่าไหร่หรอก <laughs> แค่ไม่เองไม่แรงเท่าไหร่ เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา ไอ เส้นนี้เป็นเส้นรอบอ่างนะ แต่ เส้นรอบอ่างดอกกราย แต่เรา วันนี้เราไม่ได้ปั่นรอบอ่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ใหม่ ก็เอาไว้ปั่นรอบอ่างกัน เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยว ถามสมาชิกก่อนวันไหนดี เส้นรอบอ่าง ระยะทางประมาณสามสิบเก้าหรือสามสิบหกนี่แหละ จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยว เรา จะแยกออกไปทางซ้ายมือนะครับ ไป ออกไปทางเส้นหลัก แล้วก็กลับบ้านครับ อ่า สายแล้วอากาศยังดีอยู่เลย กูคิดไปเองงูเนี่ย <laughs> ทางดีจริงๆ ทางไม่ ไม่มีรถด้วยนะ ต้องโล่งครับ หลงหรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าพี่ต้อมจะ หลงแล้วนะ เพราะว่า ปั่นมาไกลเกินละ ที่จะ ออกไปสู่ถนนหลักกันนะ อย่างข้างหน้าเราก็เลี้ยวซ้ายแล้ว เหนื่อยพักได้นะ ถ้าเหนื่อย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ย เลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นเนินนะ และแล้วเราก็หลง ใช่พี่ เราก็มาเส้นนี้อีกแล้วครับ ไอ้เส้นที่เราแบบไม่อยากมา เส้นเนี้ย เพราะเนินมันชันเนินมันเยอะ เนินไม่ชันหรอกแต่เนินมันเยอะ ค่อยๆไป รับน้องจริงๆ
รับน้องโหด
เออ ต่อจอมแกงน้องเหรอ ไม่หรอกเราไม่คุ้นเคยกับเส้นทางแถวนี้ด้วย จริงๆเราต้อง เลี้ยวซ้ายตั้งแต่เจนจิลาละ
นานมากเลยนะพี่บอย
ฮะ
เจนกีฬา
ใช่ จริงมันต้องมันต้องเลี้ยวแถวนั้นไง อย่าไปมองมันนะเนินอะ ระวังรถระวังรถรถลงพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อ่า สู้ๆเออ หลงแล้วอ่ะ หลงมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปตรงนี้อีกแปดโลครับ ก็จะถึงเส้นที่ เราต้องการ ไปตอนแรกนะ ขอบคุณเมฆขอบคุณเมฆ บังแดดให้ บังให้สุดทางนะ เอาฝนมาเลยไหม โอเค เรามาถึง เส้นหลักแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปทาง นิคมพัฒนาครับ อีกไม่กิโล ร้อนเลยวันนี้ จากระยะที่แบบ ไม่ไกลนะ หกสิบโล วันนี้น่าจะได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบโลได้ครับ โอเค ไม่ต้องไปนะมันหลงมาแล้ว เส้นนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับ ทำสะพานข้ามแยกอะ กี่ปีแล้ววะเนี่ย น่าจะ นานอยู่เหมือนกัน ร้อยโลมีอยู่จริง
ไม่ถึงร้อยแล้วอีกประมาณสิบโลก็ถึงแล้ว
จะร้อยโลแล้ว
ดูหน้าใหม่ด้วยค่ะ
พี่ตอมแม่ง ผมนึกอยู่แล้ว
ไม่ได้ ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ผมนึกอยู่แล้วว่าแบบเอ้ย มันทำไมไม่เลี้ยวสักทีวะ
พี่ พี่เพลินกับริมเครือขอบอ่าง
เออ ใช่
ปั่นไปเรื่อยเลย ไม่ไปเกือบถึงที่เราเข้าไปตรงนู้นนะพี่บ่อทรายอ่ะ
เออ เออ
เห็นไหมโอ้โหนี่มันจะถึงตรงนู้น
แวะโหลดพลังงาน
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่งั้นปั่นไม่งั้นปั่นอีกสิบโลไม่ถึง
ร้านอะไรวะเนี่ย มันชื่อร้านอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
อาจจะสั่น
ร้านอะไรก็ไม่รู้
ไม่ชื่อร้านไม่รู้แต่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ่า โอเค ร้านอะไรไม่รู้กินกัน